สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวธนธร นนท์พิทักษ์ อายุ สามสิบ ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนสหราษฎร์บำรุง รับผิดชอบเป็นครูประจำชั้น และจัดการเรียนการสอนในชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ในรายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติม ได้แก่วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ วิชาต้านทุจริตศึกษา และวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมค่ะ สำหรับการนำเสนอสภาพปัญหาที่มา หรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้นำเสนอไปข้างต้นนั้น เกิดจากการศึกษาสภาพบริบทของโรงเรียน ห้องเรียน นักเรียน และครูผู้สอน รวมไปถึงธรรมชาติของรายวิชาภาษาไทย ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ สภาพบริบทของโรงเรียน โรงเรียนสหราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ตั้งอยู่ในตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบหก คน มีจำนวนครูและบุคลากรจำนวน ยี่สิบสี่ คน โดยโรงเรียนของเรานะคะ มีนโยบายในการเน้นการจัดการเรียนการสอนโดยการใช้กระบวนการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ สำหรับสภาพปัญหาและความสำคัญของเนื้อหาในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้นำเสนอไป เนื่องมาจากรายวิชาภาษาไทยเป็นรายวิชาที่มีความสำคัญจำเป็นที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน โดยในรายวิชาภาษาไทยไม่ได้มีแค่ทักษะการอ่าน แต่ยังมีทักษะการเขียนที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งเมื่อเราอ่านออกเขียนได้ ก็จะนำไปสู่ความรู้ความเข้าใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะใช้ในการศึกษาต่อในรายวิชาอื่นๆ ก่อให้เกิดความรู้ ความคิด การนำไปสู่การสามารถในการแก้ปัญหา รวมไปถึงการก้าวทันสังคมโลกในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ อีกทั้งจากการเข้าร่วมประชุม พี แอล ซี กับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย พบปัญหาด้านการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะด้านการอ่าน การเขียนคำ ซึ่งถือเป็นพื้นฐานในการสร้างองค์ความรู้ในรายวิชาต่อๆไปอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบปัญหาอย่างมากในเรื่องการใช้หลักภาษาไม่ถูกต้อง หนึ่งในนั้นก็คือคำควบกล้ำ โดยนักเรียนอ่านออกเสียงไม่ชัดเจน และเขียนคำควบกล้ำไม่ถูกต้อง และการที่ดิฉันได้สอนในรายวิชาภาษาไทยในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ไม่สามารถจำแนกและเขียนคำควบกล้ำไม่ถูกต้อง ทำให้ดิฉันในฐานะผู้สอนภาษาไทย ได้เล็งเห็นปัญหาว่าควรสร้างความรู้พื้นฐานเรื่องคำควบกล้ำแท้และไม่แท้ให้กับนักเรียนให้ถูกต้อง เพื่อที่นักเรียนจะได้นำไปต่อยอดในระดับชั้นต่อไป ทำให้ผู้สอนได้นำปัญหาเหล่านี้มาวิเคราะห์ เพื่อที่จะแก้ปัญหา โดยได้ศึกษาวิธีการสอนต่างๆ เพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาความรู้เรื่องคำควบกล้ำที่ถูกต้องให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนสามารถจำแนกและเขียนคำควบกล้ำแท้และไม่แท้ได้ถูกต้อง ซึ่งจะสามารถนำไปสู่การออกเสียงที่ถูกต้องได้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ซึ่งผู้สอนได้รับคำแนะนำจากการเข้าร่วมประชุม พี แอล ซี จากการนิเทศจากครูผู้สอนที่มากประสบการณ์ ให้ใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยเทคนิคและรูปแบบที่นำมาใช้ในครั้งนี้ก็คือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเทคนิคนี้นะคะก็จะเน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ความสำคัญกับการลงมือปฏิบัติจริงในกิจกรรมที่หลากหลาย ใช้กิจกรรมเป็นฐาน โดยครูผู้สอนลดบทบาทจากการสอนมาเป็นผู้ออกแบบกิจกรรม เตรียมอุปกรณ์ ให้คำแนะนำ คอยชี้แนะ กระตุ้นนักเรียน ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มที่ มีความสุขและสนุกสนานกับการเรียนรู้ค่ะ นอกจากสื่อการสอนนะคะที่จะต้องมีความหลากหลายแล้วนะคะ ยังต้องเป็นสื่อการสอนที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนด้วยค่ะ เช่นสื่อ YouTube นะคะ เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่เปิดกว้างนะคะ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้นอกตำราค่ะ รวมไปถึงครูผู้สอนเองก็สามารถใช้ประโยชน์จากการค้นหาเพลงประกอบการสอนในเรื่องนั้นๆได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงเกมเปิดป้ายทายภาพหรือเปิดป้ายทายคำนะคะ ก็เป็นเกมที่ไม่ต้องอาศัยโทรศัพท์มือถือของผู้เรียน เพราะสามารถสร้างได้จากโปรแกรม PowerPoint นะคะ ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับวัยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนต้น ที่ไม่สามารถนำโทรศัพท์มือถือมาโรงเรียนได้นะคะ ก็จะช่วยให้ผู้เรียนมีความสนใจแล้วก็ตื่นเต้นกับบทเรียนที่กำลังจะเริ่มขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ผ่านสื่อที่สามารถจับต้องได้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อบัตรภาพ บัตรคำ หรือสื่อที่ครูผู้สอนสร้างขึ้นนะคะ ก็จะช่วยให้นักเรียนมีความสนใจ มีความตื่นเต้นกับสื่อที่ได้เห็นนะคะ แล้วก็ทำให้นักเรียนนั้นสามารถจดจำคำศัพท์ได้รวดเร็วขึ้น คงทน แล้วก็ยาวนานขึ้นด้วยค่ะ
และในแผนการจัดการเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูจะกระตุ้นให้ผู้เรียนเตรียมความพร้อมของสมองโดยการขยับร่างกาย ด้วยการร้องเพลงกระต่ายหมายจันทร์ประกอบท่าเต้น เพื่อดูความพร้อมของนักเรียน จากนั้นนักเรียนจะได้เล่นเกมเปิดป้ายทายภาพเพื่อทบทวนความรู้เดิม สังเกตคำที่เป็นคำควบกล้ำและคำใดที่ไม่ใช่คำควบกล้ำ โดยในกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้ฝึกทักษะการสังเกต ขั้นสอนหรือขั้นกิจกรรมการเรียนรู้ จะเน้นไปที่การใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย มีสีสันน่าสนใจ ทั้งสื่อ YouTube โดยการเปิดเพลงคำควบกล้ำ สื่อ PowerPoint คำควบกล้ำ ให้นักเรียนได้ร่วมกันศึกษาและร่วมกันสรุป การใช้สื่อการสอนที่หลากหลายจะทำให้นักเรียนไม่เกิดความเบื่อหน่ายในการเรียน ต่อไปเป็นการใช้กิจกรรมเป็นฐาน โดยในแต่ละกลุ่มจะคละความสามารถเก่งกลางอ่อน เพื่อให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมแบบเพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรมที่ หนึ่ง เป็นกิจกรรมค้นหาคำฉันอยู่ไหน โดยกิจกรรมนี้ครูจะเตรียมอุปกรณ์ให้นักเรียน โดยมีเสื้อบัตรคำและไม้ตีแมลงวันให้แต่ละกลุ่ม และครูจะเล่านิทานให้นักเรียน โดยในนั้นจะมีคำควบกล้ำ หากนักเรียนได้ยินคำควบกล้ำ ให้ใช้ไม้ตีแมลงวันตีลงไปที่เสื้อบัตรคำ จากนั้นเมื่อนิทานของครูจบลง ครูจะสุ่มถามตัวแทนของแต่ละกลุ่ม ว่าคำศัพท์ที่ได้มานั้นอ่านว่าอะไร และจำแนกเป็นคำควบกล้ำแท้หรือคำควบกล้ำไม่แท้ กิจกรรมที่ สอง เป็นกิจกรรมต่อเสริมเติมคำ ครูจะนำบัตรภาพคำควบกล้ำให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ช่วยกันเติมพยัญชนะที่หายไปลงในบัตรภาพให้เป็นคำที่สมบูรณ์ และนำบัตรภาพที่เติมเสร็จแล้ว ไปแยกใส่กระเป๋าคำควบกล้ำให้ถูกต้อง กิจกรรมนี้กลุ่มใดจำแนกคำใส่ในกระเป๋าคำควบกล้ำถูกต้องมากที่สุด ก็จะเป็นผู้ชนะ และได้รับคำชมเชยจากครูผู้สอนเป็นการเสริมแรง กิจกรรมที่ สาม แผนผังความคิด นักเรียนร่วมกันศึกษาคำควบกล้ำจากใบความรู้ และช่วยกันเขียนแผนผังความคิด เมื่อหมดเวลาครูสุ่มตัวแทนสองกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยขณะที่เพื่อนนำเสนอ นักเรียนที่อยู่ด้านในจะต้องบอกข้อดีและข้อเสียของกลุ่มเพื่อนที่นำเสนอ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสสะท้อนการเรียนรู้กัน กิจกรรมที่ สี่ เป็นใบงานคำควบกล้ำรายบุคคล ซึ่งทั้ง สาม กิจกรรมนี้นักเรียนให้ความสนใจ สนุกกับการเรียน และกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมเป็นอย่างมาก ขั้นสรุป นักเรียนและครูร่วมกันสรุปความรู้อีกรอบ และฝากใบงานให้นักเรียนนำกลับไปทำเป็นการบ้าน โดยสามารถค้นหาคำศัพท์จากสื่ออื่น ๆ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นนิทาน หนังสือเรียน หรือใบความรู้ และนำมาจำแนกและเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง จากนั้นนำมาส่งครูในชั่วโมงถัดไป
สำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้นำเสนอไปนั้น ผู้เรียนเกิดชิ้นงานจากกระบวนการกลุ่มที่ได้ศึกษาเรื่องคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ โดยครูผู้สอนได้แบ่งกลุ่มโดยการคะความสามารถแบบเก่ง กลาง อ่อน เพื่อให้นักเรียนได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ จากการจัดการเรียนรู้ผู้เรียนจำนวน ยี่สิบ คน ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning เรื่องคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ ร้อยละหนึ่งร้อย มีผลการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด จุดประสงค์ ด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการคิดวิเคราะห์ เกิดการพัฒนาตนเองไปในทางที่ดีขึ้น มีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทย สามารถสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาไทยอย่างมีความสุข เป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสมรรถนะในการทำงานที่ดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ในส่วนของข้อมูลที่นำเสนอไปนั้น ดิฉันขอรับรองว่าได้ลงมือปฏิบัติเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนอย่างแท้จริง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการออกแบบการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ระหว่างเรียน รวมถึงสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของผู้เรียน การวัดและการประเมินผล โดยมุ่งเน้นผลลัพธ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ได้ประเมินผลงานของดิฉันเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ